ทิ้งในไทย
ก็ครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ก็เรามาถ่ายทำต่อเนื่องจากเคสเมื่อที่เราถ่ายที่ดงชมพู่นะครับ นี่คือมาดูที่บ้านนะครับ ที่บ้านของลุงสงวนนะครับ ที่เก็บชมพู่นะครับกำลังเรียงนะครับ เป็นไงบ้างครับ คุณพี่เรียงชมพู่แล้วเป็นไงครับ
อ่าเขาสัมภาษณ์เขาสัมภาษณ์
ดีค่ะชมพู่ใหญ่แล้วก็สวย
อืม อ่า
อ่า
เห็นชมพู่แล้วน่าปลื้มนะครับ
นะปลื้มใจ
น่าปลื้มใจแทนเจ้าของนะ
ลูกละสองลูกโล
อ่าใช้ผลิตภัณฑ์แคปซูลนาโนแล้วนะ
อ่า
ลูกสวย
สีสีแดง
อืม
น้ำหนักดีสีแดง
อ่าชมพู่ไม่ค่อยเน่านะ น้ำหนักดี เนื้อแน่น
อ่าอ่า
อืม ต่อไปลุงสงวนต้อง
ดัง
ต้องซื้อรถใหม่แล้วนะครับ
โอ้
เข็นชมพู่
เอา
อ่าขอบคุณครับ
เอากันนั้นเลย
มาด้ามาด้าเล็กเข็นไม่หมดนะครับ อ่าโอเคครับ ตอนนี้เก็บเคสให้ท่านผู้ชมชมนะครับ
แต่ แต่แต่ทุกครั้งทุกครั้งมันเคยสิบสองสิบสามโลอ้าวนี่จะขึ้นช่างสิบสี่โลไปแล้ว
อ่า
อ่านี่ขึ้นสิบสี่แล้วนะ
เออเดี๋ยวเออ
อืม
คือน้ำหนักดีอะเนื้อแน่น
ปกติ ปกติตะเคงหนึ่งนี้ลงจะชั่งได้อยู่ประมาณสิบสามโลนะ
เออผิวหนา
อ่าแต่ปัจจุบันนี้ขึ้นมาเป็นสิบสี่โลแล้ว
เออ
เต็มเท่าเดิม
ครับครับครับ
หวานไม่หวานมีผึ้งด้วยนะ
เออ
ถ่ายผึ้งว่านไม่ว่านก็ดูพึ่งตอมกันแล้วกัน
เออ เออ ก็ก็ดูเออเออเพิ่งเพิ่งต้องมาตอมอะ
พึ่งมากินเลยอ่ะ
อ่า โอเคครับ
พึ่งตามยันที่